ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน คนไทยสุขใจทั่วแดน ถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคน
วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ องค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรวิสัยเราต้องดีกว่าเดิม พัฒนามากกว่าเดิม ยกระดับคุณภาพชีวิตของอบต.บ้านเราให้ก้าวหน้า วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 โปรดเลือกทีมรักเกษตรวิสัย เลือกทองพิทักษ์ใหม่แก้ว เบอร์หนึ่ง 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 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรวิสัย คนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งพาได้ ใส่ใจประชาชน ขอโอกาสให้คนจริงใจ รับใช้อย่างจริงจัง คนที่พ่อแม่พี่น้องเข้าถึงง่าย จริงใจซื่อตรง พัฒนาทุกด้าน บริหารงานโปร่งใส หัวใจคือประชาชน ทองพิทักษ์ใหม่แก้ว ขออาสา ขอโอกาส เข้าไปพัฒนาอบต.บ้านเรา ทองพิทักษ์ใหม่แก้ว เบอร์หนึ่ง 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 ใกล้ชิดประชาชน ดูแลประชาชนทั่วถึง ด้วยประสบการณ์การเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรวิสัย จึงเข้าใจปัญหาของพื้นที่ เศรษฐกิจจะดี เริ่มต้นจากการพัฒนาท้องถิ่นที่ดี ทองพิทักษ์ใหม่แก้ว เบอร์หนึ่ง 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 มุ่งมั่นตั้งใจเข้าไปบริหารและพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรวิสัยอย่างเต็มความสามารถ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาร่วมขับเคลื่อนตำบลของเรา หมู่บ้านของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงมีค่า วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา เลือกคนดี เลือกคนเก่ง เลือกคนหนุ่มคนรุ่นใหม่ ใจถึงพึ่งพาได้ ใส่ใจประชาชน ขอโอกาสให้คนที่จริงใจ รับใช้อย่างจริงจัง โปรดเลือก ทองพิทักษ์ใหม่แก้ว เบอร์หนึ่ง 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 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรวิสัย พร้อมทีมงานคุณภาพที่มีประสบการณ์ นายสำเนียงสุดเนตร เป็นรองนายกอบต.นายถาวรแสนศรี เป็นรองนายกอบต.นายบุญสงฆ์ศรีศิลป์เป็นเลขานุการนายกอบต.
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริง
อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรวิสัย เลือกทองพิทักษ์ใหม่แก้ว เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทองพิทักษ์ใหม่แก้ว เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรวิสัย แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใช้เป็นตัวแทนให้ชุมชน ถนนคูคลองหนองฝายน้ำไฟไม่ให้ตกหล่น ไม่คดโกงประชาชน มุ่งให้ตำบลเรานั้นเจริญ